เอาละครับก็สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Dead by Daylight นะครับ อ๋อโอเค มาเตรียมของกันก่อนเลยก่อนจะไปลุยกัน ผมจะเอาไฟฉายไป โอเคยัด add-on โอเคครับพร้อมลุยครับ เออยังไม่ได้เช็คห้องเลยเนี่ยก่อนเข้ามาเช็คกันเออได้อยู่ได้อยู่ มาเลยมาเลย จ้าบมากอะชุดเบโทมัสอะ แบบโคตรล่อตาล่อผี <laughs> ล่อตีน โอเคครับ เอาละเอาละ มาเริ่มกันเลย Offering มีคนเอามาด้วยสามคนเปิดหมอกโอ้โห โอ้โหแต่ละอันไอ้ยแล้ววะ เอ้ยอ๋อโอเค โอเคเดี๋ยวข้ามไปตอนเริ่มเลยนะครับ เอาละฮะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ถือไฟฉายอย่างนั้นนะ ถือไฟฉายแบบโอ้โห เฮ้ย ไม่เป็นไรเราแก้ได้โอ้โหแบบมันมืดมากวันนี้ มันอ้ายถอนเสาอันแน่ โอเคคุณ <laughs> คุณล่อตีนนะตั้งชื่อเขาเลยชื่อ ชุดเขาล่อตีนมาก อุ้ยเสร็จแล้วไวมาก โอเคเรามีหน้าที่แบบช่วยเพื่อนนะอันนี้คือหน้าที่ของเราได้เจอ Trapper เหรอ เจอ Trapper ครับ โอเค ร้อยมีเพื่อนโดนตีมีเพื่อนโดนตี เอาวะเราซ่อมก่อนนะไม่รู้ว่าเพื่อนอยู่ตรงไหน ส่วนคุณเมื่อกี้ก็คุณล่อตีก็ถอนเสาอีกเสาหนึ่งละ กำลังถอนอยู่โอ้โหอยู่ตรงนู่นไม่ไม่ทันอ่ะ เฮ้ยอยู่ทันวะ คิดว่าทันไหม ไม่ทันละ โอเค อืม จัดไปดิ ซ่อมไปยาวๆ เรียบร้อยครับโดนตากแห้ง โอเคเครื่องแรก เอาไงดีคุณล่อตีน ห้องวีด้วย โจได้เหรอวะ ดูสิเขาเขาดิ้นละเขาดิ้นละ ทำไมเขาดิ้น อีกคนอยู่ไหนเนี่ยนี่เข้ามากูว่าแล้ว เอาเอาไงดีวะ มองนี่ก็เยอะจังเลย มองห้องวีอ่ะไม่กล้าไปช่วยอ่ะเจอแท็ปเปอร์ด้วย ยิ่งยากเลย ผมว่าแอบก่อน เอ้ยมันไม่มาตรงนี้ว่ะ โอเคครับมันน่าจะไปตรงนี้ซ่อมเสร็จ ซ่อมไปยาวๆ โอ้กดไม่ทัน อ่ามีเพื่อนโดนตีครับ เอาแล้วไง ต้องดูว่าล้มตรงไหนนะ โอเค เอ้าไม่โดนดนตีเหรอคือเอ้า น่าจะเปิดแบบเปิดตู้เจออ่ะเออ คงใช่อ่ะ นึกว่าแบบโดนตีอันนี้ดีดีโดนแขวนเลย โอเค ห้องนี้ห้องวีโหหมอกยังอยู่ในนี้อีกเนี่ย ไปเปิดกล่องครับเผื่อโอ้โหเขาดิ้นเหรอทำไมเขาไม่นี่ยังวะไวมาก เปิดทีไหม ผมว่าไฟฉายคงไม่ได้ใช้ว่ะ โอเคมาเปิดดูจะได้เจออะไร อ้าวทูบ็อกสีเหลืองผมขอสละไฟฉายเลย เพราะว่าทูบ็อกนี่ของโปรผมเลยนะและอีกอย่างตอนนี้คงไม่ได้ใช้ไฟฉายละ ไม่แน่คนต่อไปอาจจะเป็นผมก็ได้ที่จะโดนแขวน นะครับ โอเคจะจำไว้ว่าห้อง วี ตรงนี้เราจะอยู่ห่างๆไว้ เราไปปั่นไฟตรงนู้นเนี่ย นี่สอนเสาเสาเสา สอนอะไรครับไม่ใช่จะพูดสอน ถอนเสาก่อน จัดไป เฮ้ย เจอหลุม เดี๋ยวนะมันมาตรงนี้หลุมตรงนี้นะหลุมจำไว้จำไว้ เห็นกูโอ้ย มันก็ยืนจ้องกูตั้งนานไอ้ห่า นี่ครับบอกแล้วศพต่อไปอาจจะเป็นผมก็ได้เอา อะไรวะ กดไม่ทัน โอเคของจริงไอ้นี้ศพต่อไปคือผมนั่นเอง ดินก่อนดินก่อน โอ้โหเสาอยู่ตรงนี้ โอ้โอ้เจ็บเจ็บโอ้เพื่อนไปซ่อมเลยปล่อยกูตายเลย ไม่น่าเลยไม่ไม่ แล้วแบบตลอดอ่ะอ่ะตั้งแต่คลิปที่แล้วละคลิปไหนก็คลิปแรกเลยที่ลงเล็บบาย คือเจอ toolbox เงี้ยได้ toolbox มาใช่ไหมก็จะต้อง โดนเล่นงานตลอด โอเคมันยืนมันยืนอย่างนี้แหละเออผมก็ไม่ดิ้นอ่ะ เอาดิ มึงเฝ้าอย่างเงี้ยมึงได้คะแนนน้อยลงนะเว้ย อย่างกูตายช้าลงนะเว้ย เอาดิ เต็มที่เฝ้ากูเต็มที่เลยเอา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  อ่ะ เออนั่นแหละไปที่อื่นเลยไป เอาล่ะเพื่อนเขาเสร็จแล้วไปหาเพื่อนดิ อ่า ไม่เสียทูบ็อกกันเนี่ยสีเหลืองด้วย อย่า Entity อย่าฆ่ากู อ่า อ่า ลาก่อนเพื่อนยาก โอเคครับมาดูแต้มที่เราได้ โอ้โหอันน้อยนิด โอ้เสียอีกเดี๋ยวนะ item house โอเคเราเสีย item ไป อืมอ๋อนี่คืออ่ะใช่เหรอวะไม่ใช่ป่าวะเหมือน killer จะไม่เสีย add-on ที่เขาใส่มานะฮะ เวลาเขาแบบ เอาเอามาใช้อย่างเงี้ย เพราะว่าปกติ killer อย่างเงี้ย add-on มันต้องเสียเลยใช่ปะล่ะครั้งที่เริ่มอุ้ย โอเคครับเรามาหาห้อง เล่นอีกตาหนึ่งกันดีกว่า ถ้าจะนานนะเดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยนะ โอเคเราก็เจอห้องแล้วนะครับ เรามายัด item กันก่อนดีกว่าโอเคไฟฉายวันเดิมมาที่เราจะเอาไป กับ สอง add-on นี้โอเค อุ้ยกดผิดโอเคครับกดพร้อมเอ้ยลืมเช็คห้องแล้วเนี่ย โอเคใช้ได้อยู่เอ้ยเดี๋ยว มันแหลกอยู่เนี่ย แต่ไม่เป็นไร อยากเล่น <laughs> โอเคเราพร้อมแล้วนะครับ เหมือนจะมีคนไม่กดนะฮะใครไม่รู้ใช่เช็คหรือเปล่าเช็ค โอเครอเขาก่อนนะ โอเคฆาตกรพร้อมแล้วนะ ใครคนนะนั่นแหละ จัดไปเลยพวก มีคนเอา offering มาไหมมี ยูซิ offering อะไร โอเคครับ อันนี้จะพา มีโอกาสพาเราไปด่านฟาร์มนะฮะ โอเคครับ ขอข้ามเลยนะครับ ก็มาอีกแล้วนะครับ โอเค แล้วก็มาได้มาด่านฟาร์มเนี่ย โอเค ก็ได้อยู่นะ มา เจอตัวอะไร อยากเจอเวจจังมาเล่นง่าย อ่านั่นไงเสา ดูเสาดิ เดี๋ยวมานะเพื่อน ฮีลุงฮิวว่ะ ไม่ใช่ลุงฮิวครับ จะ Trapper ครับ Trapper Trapper ผมว่ามันเล่นยากสุดละ เจอมันอะ ต้องวิ่งดูทาง และบางทีจู่ๆแม่งก็วางกับดักดักไว้ละ โอเคครับ เกาเกาเกา เสร็จไปแล้วหนึ่งอ้าวพี่ดนตรีครับ โลกิ <laughs> ชื่อโลกิ อ่า โอเคครับ ต้องดูว่าเพื่อนเราอยู่แถวไหน ไม่ใช่ดูดิ ล้มตรงไหน ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวจะพูดอะไรวะเนี่ย เออ โอเค เป็นไรวะเนี่ยเมื่อกี้ โอเคครับ อ่า ในโรงนาด้วยครับ จังหวะนี้ เพื่อน เอ้า มันอยู่ไหนอะ เอ้าเพื่อนนอนเลยเหรอ โอ้ยขอโทษ เฮ้ยมันมา กูจะตายอีกแล้วเหรอ ไม่ว่ะ มาไปอุ้มเพื่อนนะ โอ้ยไม่ได้ว่ะ เพื่อนเพื่อนอยู่หน่อย ไม่ได้ว่ะ อ๋อ มันหันหน้าอยู่ฝั่งนู้นแล้วผมโดนตีไปแล้วรอบนึงไง มันก็เสี่ยงอะ เออ เอาเอามันฟาดใครอะ โอเคครับ ตรงนี้มีกับดัก เอามาหยิบมาแล้วอะ เอาไงดีอะ ช่วยยากนะ แล้วอย่างนั้นเนียนเหรอ เอาแล้วมันคืออะไรที่มาไล่กูเนี่ย มันไม่ได้อ่ะเอ้ยไปใหม่เอาใหม่ โอ้ยโดนตีจะเอาเลยคนไม่ช่วยเพื่อนวะช่วยอยู่ปะน่ะอ๋อ มันก็ไล่กูอยู่ตั้งนานนะ โอ้ ชิต โอ้ โอ้ ตอนนี้ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเว้ย เรียบร้อยเพื่อน โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวนะหรือว่ามันในนี่วะ คือว่ามันในเนี่ย แบบมีคนเหยียบแท็บใช่ป่ะแล้วมันตีซ้ำไว้ก่อนแล้วมันไปเดินหาคนอื่นอะ ที่ผมไปอันแท็บแล้วมันนอนเลยอะเออ อาจจะใช่นะ ถ้าเกิดมันเอา add-on แบบเหยียบแท็บแล้วนอนเลยอะไอโลกิเขาเมื่อกี้เหยียบแท็บใช่ป่ะ มันก็ต้องนอนแล้วดิแต่นี้มันยังยืนต่อได้ โอเคก็ไม่เป็นไร มันยังรอดอยู่ เรียบร้อย เราอยู่ใกล้ฆาตกรมากขึ้นทุกที โอเค โอ้โหทุกคนนี่แบบ เดี๋ยวนะ จะไปฟังไหนดี เสี่ยวมีโนวันอะ โนวันเอสเคป จ้า อ๋อ เออว่าเราเราเราห่วงของอะเราใส่ฟาร์มไง ห้องใต้ดินดีกว่า จังหวะนี้ห้องใต้ดินแล้ว <laughs> ใส่ฟาร์มมาใส่อุ้ย สีเหลือง เปิดกล่องดูก่อนว่าเผื่อจะได้สีม่วงไม่ก็สีเขียวนี่แหละเอ้ยสีม่วงมันจะได้เหรอวะ ลองดูก่อน ถ้าขอไปทูบ็อกแล้วกัน อ่ะสีอะไร เหลืองเหมือนกันวะไม่เป็นไร แจ่มแจ้งเหมือนกัน นี่ไงแท็บ พังทิ้งซะเลยมันไส้ เรียบร้อย โอเค ขึ้นบนครับ เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ ซ่อม ถือโอกาสซ่อมเลย โอเคซ่อมครับปั๊มแต้มฮะ ไม่ยอมหนีฮะดูถูกฆาตกร โอเคมีคนหนีไปแล้วครับหนึ่งคน สองคนเหลือผมคนเดียว ไม่ใช่วันนี้ตายอีกนะตายโคตรเสียดาย เสียดายทูบล็อกนี่แหละ โอเคครับ ซ่อมซ่อมเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะรอดหรือไม่อ่า เหมือนมันจะเหยียบทับตัวเอง โอเคเอาแค่เก็บเสร็จพอนะเดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ โอเค ลาก่อนพวก โอเคครับก็ ตายที่แล้วตายตอนนี้รอด แจ่มอยู่ครับโอเค ได้มาหมื่นห้าคะแนนมี perk โอ้โห ไม่มีโนวัน อ่าแรงหนึ่งโลกิตายคนแรก โอเคไม่เป็นไร มา เอาละครับ เราดูว่าทำอะไรได้บ้าง โอเค โบเคนคีนะครับ อันนี้ อุ้ยทั้งแคบ ไปหมด แล้วก็เอาแอดออนนี้ โอเค เอาละก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Make a crowd go.